เดี๋ยววันนี้มาดูบล็อกไฟฟ้านะครับของยี่ห้อ DONG CHENG นะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นขนาด 1 นิ้วนะครับ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในสินค้าขายดีของยี่ห้อนี้เลยนะครับซึ่งส่งออกทั่วโลกนะครับตัวนี้ ไม่เพียงแค่ในประเทศนะครับแต่ว่าทั่วโลกนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดู body เครื่องนะครับรอบๆตัวเครื่องก็เริ่มจากตรงท้ายนะครับ ด้ามจับเป็นพลาสติก ABS แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เดินหน้าถอยหลังนะครับผม ก็คือถอดเข้าถอดออกนะครับตรงนี้จะเป็นที่ใส่แปรงถ่านนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ body เครื่องนะครับมีน็อตยึด4จุดนะครับ ซึ่งจะทำให้แกนเครื่องแข็งแรงมากนะครับบางยี่ห้อนะครับมีแค่จุดเดียวนะครับมันก็จะเสี่ยงต่อการคอหักได้นะครับแต่ตัวนี้มันยึดมาให้4จุดก็คอจะไม่หักง่ายๆแน่นอนครับผม อันนี้ก็มียางหุ้มตรงแกนนะครับ แล้วก็ตรงปลายนะครับก็จะเป็นขนาด1นิ้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็คล้ายๆเมื่อกี้นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แปรงถ่านอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมือจับให้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับสามารถปรับได้นะครับ ส่วนสเปคเครื่องนะครับ ก็ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,050 วัตต์นะครับที่ 1,500 รอบนะครับ กำลังของตัวเครื่องนี้นะครับอยู่ที่900 นิวตันเมตรนะครับผม แล้วก็สายไฟนะครับอันนี้ให้มาเส้นใหญ่นะครับซึ่งยาวประมาณ3 เมตรครึ่งนะครับก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ กดเลยครับ กดอีกด้านหนึ่งครับค้างหน่อยครับ ช่างลองยกขึ้นมาหน่อยครับยกถือ โอเคลองจับแบบตอนใช้งานหน่อยครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่หนักมากนะครับหนักประมาณ10กิโลเวลาใช้งานก็ถือได้สะดวกสบายนะครับผู้ชายถือได้โอเคนะฮะไม่หนักมากนะครับน้ำหนักตัวเครื่องก็10กิโลนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวมาเปิดกล่องดูนะครับว่าข้างในมีอะไรแถมมาบ้างนะฮะ ของบล็อกไฟฟ้า6หุ่นนะครับ ข้างนอกนะครับก็จะให้กล่องพลาสติกแข็งแรงใหญ่นะครับมีหูล็อกจับง่ายสะดวกสบายนะครับ น้ำหนักทั้งกล่องนะครับประมาณ15กิโลนะครับรวม ของทุกอย่างในกล่องนะครับโอเคครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะฮะ โอเคครับผมก็นี่นะครับเปิดมาแล้วก็จะเจอตัวเครื่องนะครับอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะมีใบคู่มือกับใบรับประกันให้นะครับแล้วก็จะมีแถมแปรงถ่านให้คู่หนึ่งด้วยนะฮะ ลูกบล็อกนะครับก็จะแถมขนาด1นิ้วนะครับเบอร์นะครับเบอร์36นะครับผม ก็ของแถมก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะรับประกันให้1ปีเต็มนะครับรวมทั้งค่าแรงช่างและก็ค่าอะไหล่ให้ด้วยนะครับผม ส่วนราคานะครับก็ผมจะ แจ้งไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับผม ก็ท่านที่สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม